วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับมาแล้วนะครับรายการที่หลายคนกำลังจับจ้องอยู่ว่าจะเจอสิ่งดีๆในรายการนี้อีกหรือไม่หลังจากที่เราได้ผ่านพ้นไปแล้วในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของสายภูผาหรือว่าภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเข้มข้นเหลือเกินวันนี้เดี๋ยวขึ้นรายการด้วยคำถามที่ไอน์สไตน์เคยถามเด็กนักศึกษาสมัยที่เขาเป็นอาจารย์นะครับมีนักศึกษามาถามเขาบอกว่าอาจารย์ครับคำถามในปีนี้ที่ออกข้อสอบเนี่ยเหมือนกับปีที่แล้วเลยไอน์สไตน์บอกว่าใช่แล้วครับแต่ว่าคำตอบปีนี้ไม่เหมือนเดิมและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับในประเทศไทยเราถ้าขาดการสนับสนุนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ ส่วนวันนี้เป็นรอบแรกของสายแผ่นดินแล้วนะครับสายแผ่นดินคือสายภาคกลางและภาคตะวันตกจะมาแข่งขันกันเพื่อหาทีมชนะเลิศเช่นเดียวกันนะครับและคู่แรกที่จะพบกันบนเวทีแห่งนี้มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ครับ
วิทยาสัประยุทธ์ของเราได้เดินทางมาถึงสายแผ่นดินกันแล้วนะครับ นั่นก็คือภาคกลางและภาคตะวันตก โดยมีโรงเรียนที่ผ่านรอบคัดเลือกทั้งหมด 16 โรงเรียนด้วยกันได้แก่ โรงเรียนคู่แรกของสายภูผาที่จะมาสับประยุทธ์กันในวันนี้ได้แก่ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ดีกรีถึงแชมป์เหรียญทองชีววิทยาโอลิมปิก ปี 2553 และดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับเอเชียแปซิฟิกเหรียญเงิน ปี 2552 และคู่ที่จะมาต่อกลอนในวันนี้ก็คือ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์โรงเรียนที่เพิ่งได้อันดับ 39 ในการคัดเลือกเข้าอบรมโอลิมปิกวิชาการของประเทศปี 2554 อีกทั้งยังได้เหรียญทองแดงสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปีการศึกษา 2553 และโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ น้ำ 5 ลิตร ส่งลูกบาสพิชิตห่วง ผู้เข้าแข่งขันต้องสร้างกลไกในการใช้น้ำ 5 ลิตร ในการส่งลูกบาสลงห่วง 2 ห่วง ซึ่งสูง 2.5 เมตร และมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร และ 50 เซนติเมตร โดยที่ต้องใช้แรงส่งบอลจากน้ำ 5 ลิตรที่กำหนดให้ ผู้แข่งขันต้องสร้างกลไกในการส่งลูกบาสเข้าห่วงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1 เมตรให้ได้ก่อน จึงจะมีสิทธิ์ทำคะแนนพิเศษ จากการส่งลูกบาสเข้าห่วงที่ 2 ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร ผู้เข้าแข่งขันมีโอกาส 5 ครั้งในการส่งลูกบาสให้เข้าห่วงทั้ง 2 ห่วง กลไกการนำลูกบาสลงห่วง ต้องอยู่ห่างจากตำแหน่งของขอบนอกห่วง วัดลงมาในแนวดิ่ง เป็นระยะห่าง 4 เมตร คณะกรรมการผู้ให้คะแนน อาจารย์วรวรงค์ รักเรืองเดช อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์สุรเชษฐ์หลิมกำเนิด บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท และอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์ คุณณัฐวุฒิศรีหมอกหรือก๊อฟสิงห์เหนือเสือใต้ของเรานั่นเองครับ
จากโจทย์ในวันนี้เป็นไงฮะเริ่มจี๊ดขึ้นไหมฮะ
ความรู้คณิตศาสตร์ผมสูงสุดนี่สุดคูณแม่12 ได้แค่นั้นจริงๆตอนนี้ผมคิดไม่ออก
ผมเชื่อว่าคุณก๊อฟอาจจะคิดคณิตศาสตร์ไม่ออกแต่ต้องมีจังหวะดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของการชูตลูกบาสการเล่นน้ำอะไรต่างๆ <laughs> สิงห์เหนือเสือใต้ทันทีมาเยี่ยมรายการ
อันนี้ก็เอาสดๆเลยแล้วกันเนาะ เบญจมะกับกรุงเทพคริสเตียนสมศักดิ์ศรีที่เกิดมาเป็นนักเรียนประดิษฐ์สิ่งของกันอย่างชั้นเซียนและที่แน่ๆคุณคงไม่ใช่เด็กเกรียนเปลี่ยนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ชาติเจริญเพราะเด็กมันฉลาดและที่สำคัญอย่าประมาท อันนี้ขอใจน้องๆไป เป็นชีววิทยา
นะฮะที่สุดของวิทยาศาสตร์อยู่ตรงนี้ครับสองในครั้งนี้จะเข้าไปการทดลองแล้วนะครับเขาจะประดิษฐ์สิ่งของต่างๆห้องปฏิบัติการรอพร้อมอยู่แล้วนะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ครับรอไปดูในห้องปฏิบัติการเลยนะครับจากทั้งสองทีมเชิญเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้ครับ
เริ่มต้นกันที่กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูวิธีที่จะส่งลูกบาสลงห่วงของโรงเรียนนี้กันครับ
อันนี้คือโต๊ะหงายขึ้นเหรอฮะ
ครับโต๊ะหงายขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะผูกกับไม้ครับ ซึ่งไม้ตรงนี้ก็ประมาณ 2.5 โดยประมาณนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ประมาณ
ทางความจริงเนี่ยขาโต๊ะมันน่าจะไปอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ครับเราจะหัก
อ๋อเราหักขาโต๊ะ
เราจะหักขาโต๊ะเข้าอีกเหรอ
ขาโต๊ะ
ไม่ขาโต๊ะมันหักมาอยู่แล้ว
ขาโต๊ะมันหักได้ครับ มันงอได้
อ๋อมันแบบพับได้
มันใช่มันงอเข้ามาได้
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวตรงนี้ครับ
ครับ
ที่เป็นร่องว่างไว้เพื่อที่จะใส่คานครับ อัตราส่วนประมาณ1:3
ทำไมต้อง1 ต่อ 3ครับพี่ไม่เข้าใจ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางคานไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือจุดหมุนนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราวางน้ำไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือน้ำ
น้ำคือตัวที่จะผลักดันให้ลูกบาสกระเด็นไปได้
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยน้ำลงมาใช่ไหมครับ ทั้งสองอันครับ อันนี้ครับระยะทางตรงนี้นะครับ มันใกล้กว่าครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ความเฉื่อยของมันเนี่ยจะน้อยกว่า มันก็จะไปได้เร็วกว่าครับ ส่งให้ลูกบาสของเรา สามารถไปได้ไกลครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยาว
เอาไว้ใกล้อ่ะ
ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ถ้ามันยาวขนาดนี้เนี่ยเวลามันปล่อยมาตรงนี้จะปล่อยช้าครับ แล้วตรงนี้จะไม่สามารถปล่อยลูกบาสให้ไปได้ครับ
อ๋อมันก็จะไปนิดเดียว
ใช่
กลไกของกรุงเทพคริสเตียนใช้คานดีดลูกบาสให้ลงห่วง เหมือนกับระบบคานดีดในสมัยโบราณที่ใช้คานดีดนี้เป็นอาวุธในการสู้รบกันนะครับ กลไกของทีมนี้ดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
ไม้ตรงนี้
เพียงแต่ว่าจะต้องกะระยะการตกของลูกบาสให้ดีครับเอาละครับเริ่มทำโครงสร้างกันแล้ว
เกี่ยวน้ำหนู
กลไกส่วนใหญ่ของทีมนี้จะเป็นโครงสร้างที่ทำจากไม้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องวัดสัดส่วนให้ดีซะก่อนนะครับ ที่จะให้พี่ทีมช่างของเราทำการตัด เพราะว่าถ้าวัดขนาดผิดไปก็จะเสียเวลาแก้ไขกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพี่ทีมช่างของเรานั้นมีหน้าที่ตัดตามที่น้องๆบอกเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถบอกหรือว่าแนะนำอะไรใด ๆ ได้ทั้งสิ้นครับ เรามาดูกลไกของเบญจมราชานุสรณ์กันบ้างนะครับ ว่าจะทำออกมาในลักษณะแบบไหน
เดี๋ยวหนูจะให้พี่ภาคดูภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะโอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นแป้นบาร์นะคะ
ครับครับ
จากโจทย์ที่กำหนดให้เนี่ยจะห่างจากเครื่องของเราประมาณ 4 เมตรนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องยิงของเรา
ครับ
ตรงนี้จะทำจากไม้อัดนะคะ
ครับ
สามารถปรับระดับได้ อันนี้เป็นรู ตรงนี้ก็จะมีแผ่นไม้
ครับ
เพื่อปรับองศานะคะ แล้วก็ท่อ ซึ่งท่อนี้จะติดกับที่สูบลมนะคะ
ครับ
เอาไว้สูบลมเข้าไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขวดน้ำ
ครับ ครับ
ตรงขวดน้ำเนี่ยนะคะเราก็จะมีแป้นติดเนี่ยแล้ว
เหมือนเป็นแป้นดันอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับ
ค่ะแป้นดัน แล้วก็เราจะใส่ลูกบาสลงไป
ครับผม
เวลาวิธียิงของเราก็คือเราจะสูบอากาศก็จะเข้าไปในนี้
ครับ
สูบได้สัก เท่าที่เราต้องการแล้วเราก็จะปล่อยสลักออก พอปล่อยสลักออกเนี่ยไอตัวขวดน้ำมันก็จะเด้งออกใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็
ก็จะพาลูกบาสออกไป
มันก็จะพาลูกบาสออกไปเข้าห่วงค่ะ
เบญจมราชานุสรณ์ใช้วิธีดันลูกบาสให้ลอยออกไปก่อนนะครับ <laughs> แม่ กลไกของทั้งสองโรงเรียนนี่แตกต่างกันเยอะเลยนะครับโรงเรียนหนึ่งใช้การเหวี่ยงอีกโรงเรียนหนึ่งใช้การดันเดี๋ยวต้องดูกันนะครับว่ากลไกแบบไหนจะพิชิตโจทย์ของเราในวันนี้ไปได้สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ น้องๆจากกรุงเทพคริสเตียนกำลังทำคานที่ใช้สำหรับดีดลูกบาสอยู่นะครับ
เอาละครับต่อไปนะครับกับวิชาลูกเสือสามัญนะฮะเงื่อนแรกที่เราจะเรียนนะฮะคือเงื่อนอะไรครับ
บ่วงสายธนู
บ่วงสายธนูครับ เงื่อนบ่วงสายธนูนะครับ เริ่มจากนะครับมัดก่อนนะครับ กับน้อง Dream Girl นะฮะ อย่างนี้มันแข็งแรงไหมฮะ
แข็งแรง
แรง ฮะ พี่ขอเช็คหน่อย โอ้โหถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ
แข็งแรงครับ
โอเคถือว่าไม้กางเขนนี่เสร็จแล้วนะครับเราพร้อมที่จะไปปราบพวกผีดิบแล้วครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
ไป เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เอาไว้
เอาไว้เป็นคานดีด
คานดีด
คานดีดก็คือลักษณะของมันก็คือจะแบบนี้ฮะเราวาง
ใส่ไว้ในร่องครับ
ใส่ไว้ในร่อง ผิดด้านครับครับ
ครับ
น้ำลงปั๊บเหวี่ยงฟึ
ปึ้
บ
ครับ
งปึ๊บลงฟับ
ลูกบาสไปนู่น แล้วลูกบาส ใส่ไงฮะ
หาที่ใส่ลูกบาศที่ใส่ลูกบาศ
เอ้ยเดี๋ยวลองหาดูก่อน
ต้องมีที่ใส่ลูกบาสอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
งั้นไปหามาครับ
เดี๋ยววาง
วางเจ้าไม้กางเขนนี้ไว้ก่อนนะครับ สู้ๆนะน้องๆพี่จะเป็นกำลังใจให้เย่เย่ มีไหมจ้ามีไหมจ้า
ไม่มีครับพี่คิว
ไม่มีแล้วครับพี่
ในเมื่อห้องนี้นะครับไม่มีอุปกรณ์ใส่ลูกบาสให้พวกน้องๆนะครับ
ครับ
งั้นพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าครับไป
ไป
ไป แม่ห้องนี้ไม่มีไม่เป็นไรพี่มีอีกห้องหนึ่งนะครับสามารถจะมอบของทุกอย่างให้กับน้องๆได้เลยนะครับห้องนั้นเนี่ยมีชื่อว่าห้องสารพัดวัดเสมียน
พี่คิวจะตลกไปถึงไหนครับเนี่ยไปครับรีบไปหาที่ห้องสารพัดวัสดุกัน
หาอะไรเนี่ยนี่มันต้องใช้ที่ตรวจนี่
พี่คิวครับยังมัวเล่นอยู่ได้น้องๆเขายิ่งรีบๆกันอยู่โอ้โห
บาง
ดูนี่อะไรเอากลับบ้านได้มั้ง
ไป
ไอ้หม้อได้ปะวะ
ไหน
สู้เขาน้องๆ
อย่าเลย ตัวนี้มันแข็งแรงกว่า
ได้
เหมือนว่าจะเจอของที่ต้องการแล้วนะครับ
คำถามนะครับถามว่า คนที่อาศัยอยู่บนภูเขาสูงครับ มีความแตกต่างจากคนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่ราบในข้อใดครับ ผมมีช้อยเลือก2ข้อนะครับ ข้อกอไก่นะครับ อัตราการหายใจครับ แล้วก็ข้อขอไข่นะครับจำนวนเม็ดเลือดแดงครับ น้องๆปรึกษากันเลยครับ
เกิดว่าอยู่บนภูเขาสูงแสดงว่าความกดอากาศมันจะต่ำ พอความกดอากาศต่ำมันก็น่าจะต้องหายใจเยอะขึ้นรับออกซิเจนเยอะขึ้นเพื่อที่จะ
เม็ดเลือดแดงมันจะ
ได้รับออกซิเจนที่เพียงพอ
คือเม็ดเลือดแดงมันจะ
ต้องรับออกซิเจนลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
เอาละครับน้องๆต้องตอบแล้วนะครับพร้อมนะครับ ให้น้องๆตอบว่า
ข้อขอไข่ครับจำนวน เม็ดเลือดแดง
จำนวนเม็ดเลือดแดงนะครับ
ครับ
และคำตอบนะครับ ถูกต้องครับ โอ้เชิญเลยครับ
ทีมนี้วิเคราะห์โจทย์ได้เยี่ยมครับแล้วก็ตอบถูกครับรับของที่ต้องการไปข้ามมาดูเบญจมราชานุสรณ์กันบ้างครับว่าทำไปถึงไหนกันแล้ว
อันนี้40ครับผม
กำลังวัดไม้เพื่อที่จะตัดเป็นฐานกันอยู่นะครับ
ต้องการเดี๋ยวให้พี่ช่างไปจัดการนะครับ ครับโอ้โห ท่าทางจะถนัดมาก นะครับอ่ะโอเคครับมาครับพี่ช่างเรียบร้อยครับนี่คือตัวฐานยิงที่น้องต้องการนะครับ
ได้ฐานยิงมาก็ต้องวัดองศากันก่อนครับเพราะว่าการยิงลูกบาสให้ลงห่วงนั้นองศาเป็นตัวกำหนดทิศทางเพราะฉะนั้นต้องละเอียดกันหน่อยครับตรงนี้
ไปนะครับ55นะครับ
45 เซนนะครับ ประมาณครับผม
วัดเสร็จแล้วก็ให้พี่ทีมช่างเจาะรูตามที่ต้องการครับ กลับไปดูกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกันบ้าง
ไม่รอพี่เลยอ่ะ ได้มาแล้วนะครับเห็นน้องๆบอกว่าอยากได้เครื่องดีดพี่ก็เลยเอากีตาร์มาเป็นเครื่องดีดเหมือนกันแตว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 
แม่ ดูกรุงเทพคริสเตียนไม่เครียดนะครับทำไปเล่นไปแบบนี้เขาเรียกว่าชิวๆครับชิว
ๆแต่ว่ามันแน่นไป
ไหนลองสิลองสิ
มันแน่นไป ถ้าเกิดว่าหลุดแล้ว รับ
ก็ไปครับแต่ว่า
ถ้าเกิดว่าเวลาเราดีดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะวางองศายังไงครับ
อ๋อมันจะมีการวักด้วย
มาแล้วครับไม้ที่ให้พี่ทีมช่างของเราช่วยตัดได้มาก็รีบช่วยกันขึ้นโครงสร้างทันทีครับ
เพราะว่าเทปควายนะครับเพราะว่าท่านแข็งแรงมากนะครับเป็นเทปที่กองถ่ายทุกกองต้องใช้
ตัวเดียวดีกว่า
อยู่ไหมฮะ
อยู่
คว่ำลงมาง่ายกว่าไหม คือแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวเราค่อยมาล็อกคานอีกทีหนึ่งก็ดูจากทรงมันไม่น่าจะหลุดได้นะ เรียบร้อยเอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาลองกันไหม
ลอง
มาลองใส่กันดีกว่า 1 2 3
กลไกของทีมนี้ใช้ได้ดีทีเดียวครับต้องไปลุ้นกันตอนทดลองนะครับว่าถ้าดีดให้ลงห่วงนั้นจะแม่นยำขนาดไหน
แล้วเราก็จะมีขวดน้ำสวมใส่ลงไป
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะใส่และอัดแรงดันเข้ามานะครับใส่เข้าไปโดยประมาณอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะติดแผ่นโพลีคาร์บอเนต ไว้
ครับ
ครับแล้วเราก็จะ
ลูกบาศก์อย่างนี้
ครับผม
พอดันน้ำไอ้ดันลมขึ้นปึ๊บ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 
ครับแล้วเราก็จะปลดสลัก
ครับน้ำก็จะพุ่งออกพุ่มแล้วก็ลม
จรวดก็จะไปอย่างรุนแรงครับผมแล้วก็จะพาทั้งแผ่นและลูกบาสออกไปตามรางครับ ติดไปอย่างนี้เลยครับ
1 2 3
กลไกของเบญจมราชานุสรณ์เข้าท่าอยู่นะครับแต่ผมว่ารีบทำให้เสร็จเร็วๆดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
อาจารย์ที่บอกว่าเราต้องใช้แรงดันจากอากาศเราจะต้องใช้อะไรดันนะฮะอันนี้ต้องเป่าเอาหรือเปล่าหรือว่า
ใช่แล้วมันมีแรงดันพี่เพื่อที่จะสูบและดันออกไป
เมื่อกี้แจมบอกว่าที่สูบลม
ใช่ครับ
ต้องใช้ที่สูบลมประมาณที่สูบลมแบบยาง จักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องครับ
ที่สูบลมจักรยานที่น้องๆต้องการไม่มีนะครับต้องไปที่เดิมเลยครับห้องสารพัดวัสดุ
อยากได้ที่สูบลมครับพี่ที่สูบลม
ที่สูบลมถือเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญกับกลไกที่น้องๆจากเบญจมราชานุสรณ์คิดมามากๆเลยนะครับเพราะถ้าไม่มีหรือว่าหาเจอแล้วตอบคำถามผิดเนี่ยงานเข้าชุดใหญ่แน่ๆครับ
พี่เจอยัง
ยังไม่เจอเลย ฮะ ไหน
น่าจะเล็กไปนะครับน้องๆแรงอัดคงไม่พอ
ไม่เจอเลยอ่ะ ไหนเฮ้ย อันนี้พี่
แล้วก็เจอจนได้ครับที่สูบลมตั้งสติดีๆแล้วก็ลงไปตอบคำถามให้ถูกนะครับ
คำถามนะครับคุณภาคช่วยด้วยก็ได้นะฮะ
สบายครับ
คำถามนะครับถามว่า ระบบนิเวศทางทะเลแบบใดครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมของกายภาพเนี่ยมากที่สุด ในแต่ละช่วงวัน ผมมีช้อยให้เลือก2ข้อนะครับ ข้อกอไก่นะครับ หาดหินครับ และก็ข้อขอไข่นะครับแนวปะการังครับ
หาดหินแนวปะการังแนวปะการังไม่ใช่อ่ะ
เพราะว่าหาดหินอ่ะ
เพราะมันแต่ละวันใช่ไหมเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปะการังก็อยู่แต่ในทะเลมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะเนาะ มันต้องไปหาหิน
เอาละครับน้องๆพิจารณากันมาแล้วนะครับน้องๆต้องตอบแล้วนะครับ
ครับ
และน้องๆตอบว่า
ข้อกอไก่ข้อ1ครับหาหิน
ข้อกอไก่หาดหินนะครับและคำตอบที่ถูกต้องนะครับ กอไก่ถูกต้องครับ โอ้โห รับส่งไปเลยครับเชิญเลยครับ ครับขอบคุณครับ
ตอบถูกรับของที่ต้องการไปเลยครับ ต้องรีบแล้วนะครับเบญจมราชานุสรณ์ตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้ว
อ้าวโหนี่แล้วพี่ปิดเลยนะพี่ต้องปิดไหม
ครับ
เวลามันกระชั้นชิดนะคุณผู้ชมน้องเลยต้องรีบนะฮะเดี๋ยวพี่ช่วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เวลานี่สำคัญนะฮะ
ได้ไหมเข้าแล้วเข้าแล้วโอเคครับ
เอาเลยใส่ถุงมือก่อนโอเค
4 บาร์นะ 3แล้วกัน
เอาละครับตอนนี้สูบแล้วนะฮะ เท่าที่สังเกตเห็นนี่คือขวดนี่ป่องมากเลยนะ
โอเค
ขวดนี่ป่องมากเลย
ครับกลไกของทีมนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันในช่วงทดลองนะครับว่ากลไกการใช้แรงดันของเบญจมราชานุสรณ์ หรือว่ากลไกการเหวี่ยงของกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกลไกของโรงเรียนไหนจะสามารถยัดลูกบาสลงห่วงได้สำเร็จช่วงหน้ามาติดตามดูน้องๆเขานำเสนอผลงานกันครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มาถึงช่วง 3 ของรายการวิทยาสัประยุทธ์แล้วนะครับช่วงนี้หลายคนตั้งตารอคอยเพราะว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์มาในช่วงที่แล้วอาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้มีแนวความคิดมีหลักการมีเหตุผลอย่างไร เราจะให้คะแนนในส่วนนี้เยอะมากนะครับตั้ง 40 คะแนนรวมทั้งการนำเสนอของเขาอีก 30 คะแนนเพราะฉะนั้นช่วงนี้คณะกรรมการจะเป็นคนให้คะแนนถึง 70 คะแนนด้วยกันเริ่มจากทีมแรกกันเลยครับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ
ได้จากการที่พวกผมได้การไปดูหนังในสมัยก่อนแบบหนังแบบที่มีการต่อสู้ในยุคโรมันยุคกรีกนะครับที่ได้มีการใช้เครื่องยิงหินซึ่งเรียกว่าคาทาเปานะครับทุกคนคงอยากรู้กันแล้วนะครับว่าหลักการของงานทำงานของชิ้นนี้คือทำยังไงนะครับ ดีครับ
คุณก๊อฟขำอะไรครับเนี่ย
แท็กกันเหมือนมวยปั้มเลย
แท็กทีมนะแม่ก่อนที่จะมาปุ๊บต้องส่งให้เพื่อนก่อนนะฮะ
ดี
อ่ะรีมเชิญ
ครับกลุ่มของเรานะครับ ต้องการที่จะใช้น้ำหนักจากน้ำโดยตรงครับส่วนที่หนึ่งนี้ก็คือที่ใส่ลูกบาสครับกะละมังของเราจะเป็นจุดที่ใส่ลูกบาสต่อมาก็คือจุดที่เป็น ตัวกั้นและ จุดหมุนครับซึ่งจะอยู่ห่างจาก น้ำซึ่งตามโจทย์นะครับบอกว่าให้ใช้น้ำทั้งหมด5 ลิตรใช่ไหมครับไอสิ่งที่ผมพูดไปก็คือใช้น้ำหนักจากน้ำ5 ลิตรเนี่ยนะครับมันจะสามารถส่งลูกบาสได้จริงหรือเปล่าก็ต้องขอเชิญแก๊ปครับ
พวกเราได้ศึกษามาแล้วว่าเครื่องยิงหินแบบโบราณนั้น ปลายด้านปลายคานด้านที่อยู่ใกล้จุดหมุนนั้นเขาจะผูกมวลที่มีน้ำหนักมากผูกติดอยู่ที่ปลายคานด้านที่อยู่ใกล้จุดหมุนเพื่อถ่วงน้ำหนักเพื่อที่จะยิงหินไปได้ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะถ่วงน้ำหนักที่หนักมากและจะทำให้คานดีดและส่งหินไปได้ไกลซึ่งถ้าเราผูกน้ำ5 ลิตรแล้วใช้วิธีแบบโบราณเราจะไม่สามารถส่งลูกบาสไปได้ไกลถึงระยะ4 เมตรได้ส่วนแบบของเราคือแบบ BCC นะครับเราจะทำให้มวลของเรามีความเร็วมาก่อน มีความเร็วก่อนที่จะดึงคานของเรา เมื่อมีความเร็วนั้นจะทำให้ตรงนี้ครับแรงของเราที่จะดึงคานเพื่อให้มันดีดไปครับ จะมีค่ามากกว่าการที่เราผูกไว้ธรรมดาครับงั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าเราจับปลายเชือกไว้อย่างนี้แล้วเราผูกหัวน็อตไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราปล่อยไว้เฉยๆจะมีลักษณะเดียวกับเครื่องยิงหินแบบโบราณ คือเราจะรู้สึกว่าแรงที่เราดึงเชือกนั้นจะมีแค่แรงของน้ำหนักของน็อตเท่านั้นซึ่งแต่ถ้าเราทำแบบ BCC ก็คือการที่เราหมุนอย่างนี้คือมวลเราจะมีความเร็วใช่ไหมครับเมื่อมวลมีความเร็วเรารู้สึกว่าเราต้องออกแรงมากขึ้นเพราะมันมีแรงที่จะหนีศูนย์หนีจากมือเราครับแรงที่จะหนีหลุดออกไปครับผม เราเลยทำให้รู้ว่าแรง ของเชือกตรงนี้ครับมันจะมากขึ้นเมื่อมันดีดแรงขึ้นใช่ไหมมันดึงแรงขึ้นใช่ไหมครับจะทำให้คานของเราหมุนเร็วขึ้นครับเมื่อหมุนเร็วขึ้นจะทำให้ลูกบาสของเราไปได้ไกลขึ้นครับ
อ๋อถ้าเริ่มแบบนิ่งๆไม่แรงมันต้องใช้ความเร็วเข้ามาช่วยเมื่อมีความเร็วมันจะแรงขึ้นแล้วมันจะส่งลูกบาส
ใช่ครับ ไปได้ไกล
น่าจะไปถึงห่วง
ถึงครับ
ครับผมขอบคุณมากครับกรุงเทพคริสเตีย
ครับ
น กลไกเรามีแค่นี้แต่พี่เชื่อว่ามีคำถามอีกมากมายที่จะถามกลไกเรานะครับเริ่มจาก
ว่างั้นครับ
ครับผม
ทีมคู่แข่งนนท์ก่อนนะฮะเบญจมราชานุสรณ์ครับมีอะไรอยากจะซักถามกันบ้างครับ
ขึ้นไปเลย
ผมอยากถามว่ามันมีแรงอื่นอีกไหมที่มันจะ ทำให้ลูกบาสไปเนี่ยครับมันมีแต่น้ำเหรอครับ
มีครับมีแรงโน้มถ่วงของโลกครับในการที่จะช่วยแต่เราก็อยากเอาแรงโน้มถ่วงของโลกออกนะครับแต่เราทำไม่ได้จริงๆนะครับ
ใช่เราทำไม่ได้จริง
เดี๋ยวแรงโน้มถ่วงโลกไปช่วยตรงไหนยังไงฮะ แรงโน้มถ่วงที่ว่านั่นคือแรงโน้มถ่วงของ
แรงที่ดึงแรงโน้มถ่วงของน้ำครับเมื่อ
ที่ดึงน้ำลงมา
ที่ดึงน้ำลงมาจังหวะที่มันลอยจากที่สูงใช่ไหมครับก่อนที่มันจะโค้งไปใต้ของเราอะครับมันจะใช้แรงโน้มถ่วงในการเพิ่มความเร่งของมัน
ก็คือน้ำนั่นแหละถูกไหมก็คือ
ใช่ครับ
ๆใช่
น้ำนั่นแหละ
เราคือใช้น้ำเป็นพระเอกครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่ามี แบบ BCC ใช่ป่ะครับ
ครับผม
ครับ
จังหวะที่จะต้องมี น้ำเนี่ยหล่นลงมาแล้วเรามีเชือกใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
คือเรามีคานอยู่ใช่ป่ะครับแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราก็มีน้ำผูกด้วยเชือก
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเราดันตรงนี้หล่นลงมาปุ๊บ น้ำก็หล่นแต่คานยังไม่ขยับใช่ป่ะครับจังหวะที่เชือกตึงปุ๊บน้ำทำให้คานเนี่ยจะกระตุกขึ้นมาอันดับแรกกลัวลูกบาสมันจะไม่อยู่ในกะละมังนะฮะ
ใช่ครับน้ำ เหมือนเวลาเราชูตบาสครับเราต้องมีมือที่กันด้านหลัง
มีมือที่กันด้านหลัง
นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้บังคับทิศทางของลูกไปได้
นั่นหมายความว่าไอ้กะละมังของเรา
กะละมังของเราคือตัวควบคุมทิศทางของลูกครับ
คือตัวควบคุมทิศทาง
มันจะไปกันด้านหลังด้วย
เราไม่ได้ตั้งคือเราทดลองหลายครั้งแล้วว่ามุมเท่าไหร่
ใช่ มุมเท่าไหร่ถึงจะส่งลูกบาศก์ได้
ที่จะตั้ง ขึ้นลงมุมมีการใส่ลิ่มลงไปหรือถอดออกมาครับ
ครับ ครับ
ว่า
ปรับองศาปรับมุม
ใช่ครับว่ามันจะไม่หลุดออกมาเมื่อเราปล่อยน้ำลงมาครับ
อ๋อเอาคุณกอล์ฟครับเป็นยังไงบ้างกับการนำเสนอของทีมนี้
มึน ผมไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่แบบเรียนจบม.ปลายเลย
<laughs>
หลังจากนั้นผมก็ไม่เรียน
หนักใจเลยหนักใจเลย
คือพี่เคยเห็นไอ้เครื่องเนี้ยจากหนังเรื่องทอย
ใช่ครับผมก็เอามาจากเรื่องทอย
เรื่องทอย
เรื่องเดียวกันนะ แต่ออกมาตอนนี้เริ่มงงกันแล้วนะเนี่ย
Toy Story ใช่ไหม
ไม่ใช่
ภาคไหนดีกว่า
ภาคไหนครับ
คือมันก็ถูกอยู่แหละคือมันเอาไว้ยิงพังประตูพังเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
คือระยะการทำลายอ่ะเราเข้าใจว่ามันคงไปแรง แต่ทีนี้เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันแม่นยำคือไอการชูตบาสมันไม่เหมือนทำลายประตูเมืองถูกปะ
ใช่ครับ
ประตูเมืองมันกว้างมากแต่ชูตบาสมันต้องมีมุมของมันน้องจะแน่ใจได้ไงว่าไอเครื่องเนี่ยมันจะแม่น
จะให้ผมบอกว่าถ้าทฤษฎีคำนวณมันคำนวณได้ครับเพื่อที่จะให้มันลงคำนวณได้ครับแต่ว่ามันในเครื่องของเรามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนจากทฤษฎีได้ครับ เช่นปล่อยน้ำลงมาแล้วมันหล่นเม็ดลงตรงๆนะครับลงหล่นเอียงๆลูกเราก็จะไปทางเอียงๆเพราะว่าคานเราจะขยับใช่ไหมครับใช่ครับ
มันขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำ
เราปล่อยน้ำแม่นหรือว่าปล่อยน้ำได้คงที่เลยแหละ
เราจะพยายามทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนที่น้อยที่สุด
ครับ
ไอ้ตรงนี้สำคัญเหมือนกันอาจารย์สุรเชษฐ์ครับ
มีปากกายังเตรียมทดเลขในมือยัง
ครับจอมหลักการของเราเตรียมขู่ไว้ก่อนเลยนะครับเหมือนจะบอกเป็นในๆว่าโดนแน่
ความยาวเชือกมีผลมากน้อยไหมสมมุติว่าเชือกสั้นเชือกยาว
เชือกของที่
เชือกที่ผูกกับน้ำ
เชือกที่ผูกกับน้ำมีผลต่อแรงที่ดึงลงไม่ใช่ไหมครับ
ใช่เชิญครับ
ขอกระดานไว้บอร์ดนะครับเดี๋ยวจะทดให้ดูเลยครับ
กรุงเทพคริสเตียนโชว์เหนือครับกะจะคำนวณให้อาจารย์สุรเชษฐ์ดูเลยครับแม่เจ้าจริงๆ
เราจะวางในลักษณะที่ใกล้เคียงกับมุมฉากมากที่สุดตรงนี้จะเป็นมุม 90 องศาใช่ไหมครับซึ่งจากตรงนี้กับตรงนี้การคำนวณก็คือตรงนี้คือความเร็วต้นจะเป็น0ใช่ไหมครับเพราะเราปล่อยลงมา v กำลังสองรับ square v รับกำลังสองครับเท่ากับความเร็วต้นรับกำลังสองบวก 2 gs ดิ่ง
โอ้โหคุณก๊อฟของเราถึงกับสายหน้าเลยครับสูตรคำนวณ v square อะไรครับเนี่ยโอ้โหงงแต่อาจารย์ทั้งสองท่านก็นั่งฟังอย่างตั้งใจทีเดียวครับ
และเท่ากับ 2 mg ครับแล้วแรงตึงเชือกของเราก็คือ 3 mg ครับเขาย้ายลบ mg ไปบวก 2 mg ครับซึ่งเราจะรู้ว่าแรงที่จะดึงคานของเราจะมีค่าเป็น 3 เท่ากับการที่เราปล่อยน้ำลงตรงๆซึ่งมีค่าเป็นแค่ mg เดียวครับผม
เป็นไงครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แม่นานๆจะเห็นจอมหลักการของเรายิ้มได้ครับ
เต็มเหนียวเลยนะครับของกรุงเทพคริสเตียนครับ ตอนนี้รออยู่แล้วนะครับการสัประยุทธ์ของเบญจมราชานุสรณ์ครับ
เอาละครับก่อนอื่นก็จะมาเริ่มที่กลไกของเครื่อง Angry Bar ของผมเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับหลักๆส่วนที่ 1 คือส่วนอัดอากาศครับผมต่อไปส่วนที่2นะครับจะเป็นส่วนรางยิงนะครับผมและส่วนที่ 3 คือส่วนที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนลูกบาสให้ออกไปตามลานยิงและไปลงสู่ห่วงนี้นะครับ
กระบวนการของเราจะเริ่มจากการที่เราจะสูบลมเข้าไปใน จรวดขวดน้ำของเรานะครับ ลมจะเข้าไปอยู่ข้างในขวดน้ำเพื่อทำให้ภายในขวดมีแรงดันนะครับ โดยที่เราใช้หลักการที่ว่า อากาศจะดันน้ำ และน้ำจะดันอากาศด้วยกันเองเหมือน action กับ reaction นะครับ
น้ำเนี่ยมีความหนาแน่นของโมเลกุลมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศดัน น้ำมันเบี่ยงได้ยาก เพราะงั้นมันต้องดันน้ำออกไปจากขวด มันก็จะยิ่งเพิ่มระยะออกไปได้
จะสรุปว่าถ้ามีน้ำกับอากาศจะทำให้มันไปแรงขึ้น
ครับ ครับผม
อย่างที่เห็นนะคะ เราเนี่ยติดแผ่นโพลีคาร์บอเนตเอาไว้ เราติดไว้เพื่ออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้แค่ขวดเปล่าๆเนี่ยแล้วมีลูกบาสวางเนี่ยขวดมันก็จะสั่นๆบรืดไม่สามารถควบคุมทิศได้ เราก็เลยต้องล็อกขวดไว้ด้วยไอ้กล่องเหลี่ยมๆน่ารักนี้ แล้วก็ตัวรางเนี่ยค่ะมันเป็นถือว่าเป็นการควบคุมทิศทางของลูกบาสค่ะให้